มาในชุดราน้อยปั้มนายณรงค์ชัยโคตบิน มาในชุดถุงขยะ
ปวชหนึ่งทับแปดนายณัฐวุฒิพงษ์ปัญญา มาในชุดแมชวันขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ปวชาสัมภโส มาในชุด โกลเด้นแองเจิล
มาในชุด Sunflower ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ปวชสองทับห้านายอนุชา ชินโคตมาใน
แกะ แกะจะตายไหมครับ ควันขนาดนี้แกะตายไหมครับ
ปวชสองทับเจ็ดนางสาวสิรินพร เป้าวิชัย มาใน
และพี่ปวสหนึ่ง
ยาสีฟันยาสีฟัน